เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด กันนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นวันโอนรอบสุดท้ายคือรอบที่ห้านะคะ โดยระยะเวลาโครงการ หนึ่ง ตุลาคม หกหก ถึง สามสิบ กันยายน หกเจ็ด นะคะ ระยะเวลาการจ่ายเงินจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวันที่สอง วันพรุ่งนี้นะคะ มีโอน ห้า จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น และกาฬสินธุ์ พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ แปดแสนสองหมื่น ราย วงเงินที่จะโอนนะคะ เก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตั้งแต่ที่เริ่มโอนมาตั้งแต่รอบที่หนึ่ง ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันนี้ หนึ่ง ธันวาคม ซึ่งเป็นการโอนรอบที่สี่นะคะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลและผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้จัดทำแผนการโอนเงินส่งถึงมือพี่น้องเกษตรกรเป็นรายภูมิภาคโดยแบ่งออกเป็น ห้า ครั้งนะคะ แต่แต่ในทางปฏิบัตินั้นนะคะ สาขาในต่างจังหวัดได้แจ้งนัดหมาย การโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งบางพื้นที่อาจจะได้ก่อนวันที่แผนออกนะคะ แต่บางสาขานัด โอนยาวไปจนถึง ยี่สิบหก ธันวาคมเลยนะคะ โดยธกสคาดว่าจะโอนให้ครบไม่เกินสิ้นปีนี้นะคะ หลังจากรอบที่ห้าแล้วนะคะ ครั้งถัดไปก็จะเป็นทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือน โดยจะเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และในส่วนของรายชื่อที่เช็คสถานะแล้วได้รับสิทธิ์แต่เงินยังไม่เข้าบัญชี ต้องรอความคืบหน้าหรือการอัปเดตสำหรับรอบตกหล่นนะคะ หากมีข้อมูลหรือมีการอัปเดตแอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ อัปเดตตารางการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด โอนรอบสุดท้ายรอบที่ห้า ในวันพรุ่งนี้ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกับ ห้า จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อัปเดต หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก